สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูโบนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ สระอัวนะคะ สระอัวเป็นสระเสียงยาว มีไม้หันอากาศอยู่ด้านบนพยัญชนะต้น และวอแหวนอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวกันนะคะ นี่คือตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ เรามาฝึกสะกดคำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หอ อัว หัว วอ อัว วัว ตอ อัว ตัว บอ อัว บัว อ อัว อัว สอ อัว สัว ถอ อัว ถั่ว มอ อัว มัว ต่อไปนะคะ คำที่ผสมด้วยสระอัว เมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบนพยัญชนะต้น จะลดรูปหายไป เหลือเพียงแค่ตัววอแหวนค่ะ ตัวอย่างคำเช่น ลอ อัว กอ ลวก ขอ อัว ดอ ขวด สอ อัว ยอ สวย ชอ อัว นอ ชวน ชอ อัว ยอ ช่วยไม้เอก ช่วย ปอ อัว ดอ ปวด หอ อัว งอ ห่วงไม้เอก ห่วง หอ ลอ อัว งอ หลวง นี่คือตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวแบบมีตัวสะกดนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ จะให้นักเรียนฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอัว โดยให้นักเรียนเตรียมดินสอและกระดาษไว้ได้เลยค่ะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพให้นักเรียนดูนะคะ และให้นักเรียนฝึกเขียนคำลงไปในกระดาษ และคุณครูจะเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ คือภาพอะไร ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษได้เลยค่ะ เรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ภาพเมื่อสักครู่นี้คือภาพคำว่าขวดค่ะ สะกดว่า ขอ อัว ดอ ขวดค่ะ ภาพต่อไปค่ะ นักเรียนเขียนคำลงในกระดาษได้เลยนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ภาพเมื่อสักครู่นี้คือภาพคำว่า กล้วยนะคะ สะกดว่า กลอ อัว ยอ กล้วย ไม้โท กล้วยค่ะ ภาพต่อไปค่ะ นักเรียนเขียนคำลงในกระดาษได้เลยนะคะ เรามาดูเฉลยค่ะ ภาพเมื่อสักครู่นี้คือภาพคำว่า หัวใจนะคะ สะกดว่า หอ อัว หัว จอ ไอ ใจ หัวใจนะคะ ภาพต่อไปค่ะ นักเรียนเขียนคำลงในกระดาษได้เลยนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ภาพเมื่อสักครู่นี้คือภาพคำว่า บัวนะคะ สะกดว่า บอ อัว บัว จบไปแล้วนะคะกับการฝึกเขียนคำนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้คำที่ผสมด้วยสระอัวไปแล้วนะคะ ท้ายคลิปนี้คุณครูก็อยากฝากนักเรียนไว้หนึ่งเรื่องนะคะ คือให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอัวนะคะ จากหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านจนคล่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ